ครับสงสารหมาจังเลยครับ เจ้าของเอามาทิ้งครับ ผมผมผ่านมาหลายวันนะครับ เห็นจะนอนอยู่ที่เดิมครับ น่าสงสารจังเลยครับ ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครครับ ผมนี่ นี่ครับ น่าสงสารมากเลยครับ พี่น้องครับ เส้นอ่าปราสาทเบงสังขาครับ เส้นเส้นทางไปทางนี้ครับนอนตรงนี้ครับนี่ เจ้าของเอามาทิ้งไว้ครับ น่าสงสารมากเลยครับ ดูครับ โอ้เจ้าของเอามาทิ้งไว้ เห็นนอนอยู่ตรงนี้ นอนเฝ้าเจ้าของแน่นอนครับ นอนหลายวันแล้วครับ ผมนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งครับน่าสงสารมากเลยครับ ชีวิตที่น่าสงสารครับ เป็นหมาที่ไร้ญาติขาดมิตร ไม่มีเพื่อน พูดแล้วจะร้องไห้น้ำตาไหล ดูครับ ผมน่าน่าสงสารมากเลยครับ นอนเฝ้าเจ้าของครับ เจ้าของเอามาทิ้งไว้ครับ นี่ครับ เจ้าของเอามาทิ้งครับ ไม่รู้ว่าใครเอามาทิ้งครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นานนะครับ นี่นอนอยู่ตรงนี้นี่ครับเนาะอยู่ตรงนี้นี่นอนเฝ้าเลยนะสงสารมากเลยครับ นี่ อันนี้ทางไปบ้านพิกัดตรงบ้านรุนนะครับนี่นี่แถวบ้านรุนนี่นาแถวบ้านรุน ทางไปอำเภอสังขะทางนี้ครับ ทางไปด่านบ้านลุงหีเกษตรถาวรนี่ทางไปบ้านปราสาทเบงครับ น่าสงสารมากเลยครับผม